ชวบ วันนี้เราอยู่กันที่เชียงรายเลยนะฮะ เตรียมจัดส่งข้ามสปป.ลาวอีกแล้วนะครับต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่อุดหนุนเป็นคันที่สองคันแรกนะครับใช้อุดหนุนเป็นซูสี่คูณสี่ออเดียส เขาบอกว่า พี่บอกว่ามันแรงไปขอ soft ๆมาหน่อยขับสองก็ได้นะแต่กิมีเกโลเอาไว้ขึ้นเขาลงเขาคันนี้เลยครับคือ ATV Titan สามร้อยซีซี มีเกียร์ low เกียร์ high นะครับ เกียร์ว่างและถอยหลังปกติแล้วคลาสสองร้อยจะมีแค่เดินหน้าเกียร์ว่างและถอยหลังจึงไม่เหมาะไม่เหมาะกับงานที่หนักๆเช่น ลากตัดหญ้า slow slow ช้าๆ ถามว่าลากได้ไหมได้ครับแต่เรียบร้อยครับไม่กี่ครั้งนะครับผมรับประกันเลยว่ายังไงก็สายพานไหมหรือขาดมีปัญหาแน่นอนนะตัวนี้คือตัดจบเลยนะครับอัพมาหน่อยนะครับตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมกล่องหลัง แม็กที่ให้มาเป็นขนาดสิบสองนิ้วเท่ากับ ตัว สี่คูณสี่ ในคลาสห้าร้อย หกร้อย ซีซีนะครับคือขนาดเท่ากัน นะครับแม็กทั้งสี่ล้อเลยแล้วก็มีชุดหัวบอลนะครับเอาไว้ลากด้วยที่สำคัญเลยคันนี้คือขับเพลามาดูฮะ เพลาหลังนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้เหมือนรถญี่ปุ่นเลยนะครับทำมาดีมากๆเลย นี่ฮะ เหมือนรถซูซูกิฮอนด้านะครับที่ผมเคยซ่อม service จำหน่ายไปนะครับเหมือนกันเลยนะครับทำมาได้ดีมากๆโช้คก็นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับไม่มีระบบแก๊สคือนี่โช้คน้ำมัน ง่ายๆเลยครับด้านหลังนะครับเบรกก็มีข้างเดียวเพราะว่าตัวเนี้ยเพลาด้านหลังเนี่ยครับมันทำงานพร้อมกันนะครับพร้อมๆกันนะครับก็คือเต้นร้อยเปอร์เซ็นต์หมุนทำงานพร้อมๆกันนะฮะจึงไม่จำเป็นต้องมีทั้งซ้ายและขวามีแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็พอนี่ครับจานใหญ่เบ้อเร่อเลยฮะ ส่วนด้านหน้านะฮะก็จะมีทั้งซ้ายและขวาเบรกซ้ายและขวาก็คือเบรกคู่นะครับหลังมีที่เดียวปั๊มใหญ่ เบรกนะครับจะอยู่ที่มือที่แฮนด์อะฝั่งซ้ายคือเบรกหน้านะครับเบรก แล้วก็เบรกหลังจะอยู่ที่เท้าฝั่งขวานะฮะ ตัวนี้เครื่องยนต์เป็นระบบ ซี วี ที ขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับไม่ใช่ สี่คูณสี่ แต่คันใหญ่มากใหญ่พิเศษใหญ่กว่า ใหญ่กว่าขับสองทั่วไปนะครับคันใหญ่แล้วก็แข็งแข็งแกร่งจริงๆนะครับเป็นหนึ่งสูบสี่วาล์วนะครับเป็นระบบ อี เอฟ ไอ คือหัวฉีดนั่นเองแล้วก็มีหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำ ระบายความร้อนมีวินติดตั้งมาจากโรงงาน ใช้งานได้แบบสะดวกสบาย เอาไว้ดึงตัวเองได้นะครับเอาไว้ดึงลากสิ่งของได้ มีอะไรอีกนะครับ ตัวนี้ snorkel นะครับท่อหายใจของเขาก็ขึ้นมาอยู่นะฮะขึ้นมาอยู่ด้านบนเลยนู่นครับแอบขึ้นไปด้านบนเลยสามารถมุดน้ำได้มิดล้อก็คือลุยได้เต็มพิกัดนะครับลุยได้เต็มที่เลยเกิดมาเพื่อทำงานหนักๆโหดๆนะครับคันนี้เลยไททันไททันสามร้อยนะครับมีด้วยกันประมาณ สาม สี่ สีเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูคร่าวๆนะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อทักมาได้เลยหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม หก สอง หก สี่ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ด้านล่างฮะ ส่วนคันนี้จะไปไหนคันนี้นะครับข้ามสปปลาวครับผมเดี๋ยวตามไปส่งกันครับตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เข้ากรมศุลกากรนะฮะก็ตอนนี้ตอนนี้รออยู่นะฮะรอพี่ๆด้านในเคลียร์เรื่องเอกสารเรียบร้อยนะฮะก็เราก็จอดรอนะครับฝั่งนู้นเป็นฝั่งนะครับประเทศเพื่อนบ้านแล้วสปปลาวนี่แม่น้ำกั้นแค่นั้นเองครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับผมใครนะครับสนใจ ATV นะครับ ผมรับซื้อรับ turn แลกเปลี่ยน ATV UTV ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะอยากจะเปลี่ยนตัวเล็กเป็นใหญ่ขึ้นมาแบบนี้นะครับมีเกียร์โลเอาไว้ลากของทักมาได้เลยครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ